สวัสดีค่ะ จะมาพยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ จะพยากรณ์เหตุการณ์ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ อาจารย์ขออธิษฐานจิตเพื่อเปิดดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งได้ไพ่สามถ้วยก็ถือว่าดีนะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่เฉลิมฉลองนะคะ สื่อถึงความสำเร็จนะคะ อาจารย์จะขอพูดในแง่เรื่องการงานก่อนนะคะ ไพ่ประกบเป็นไพ่ราชินีไม้นะคะ เพราะฉะนั้นในแง่เรื่องการงานก็ถือว่าจะได้ข่าวดีในเรื่องงานนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีตำแหน่งนะคะ การปรับตำแหน่ง การเลื่อนขั้นนะคะ หรือการ ปรับเงินเดือนนะคะ ได้อย่างแน่นอนนะคะ และก็ปีนี้ก็ต้องได้ข่าวดีในแง่เรื่อง อ่า การรับโบนัสเงินเดือนอยู่แล้วสำหรับชาวราศีกรกฎได้ข่าวดีแน่นอนนะคะ ในเรื่องงานคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยังได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายอย่างแน่นอนนะคะ หรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ราชินีไม้กับสา-สามถ้วยนี่เป็นไพ่เฉลิมฉลองนี่แสดงว่าธุรกิจของคุณที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ จะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะมีนโยบายอะไรอยู่ก็ตามให้ตัดสินใจทำได้ถือว่าจะมีความสำเร็จเหมือนกันนะคะเพราะไพ่เงินออกไพ่เก้าเหรียญนี่คือเงินแต้มใหญ่ๆเหมือนกันถือว่าดีนะคะ อาจารย์จะพูดในแง่การเรียนนะคะถ้าใคร คิดจะไปศึกษาต่อนะคะไพ่ The High Priestess กับไพ่พระสังฆราช The Hierophant นี้ถือว่าดีนะคะสำหรับการศึกษาถ้าใครคิดจะไปเรียนต่อไปเรียนได้นะคะสอบเอนทรานซ์ก็ถือว่าติดนะคะถือว่า ชาวราศีกรกฎมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถ นะคะสอบติดอย่างแน่นอนนะคะ อาจารย์จะพูดในแง่ของความรักบ้างนะคะถ้าเป็นความรักเนี่ยนะคะ ไพ่สามถ้วยเนี่ยจะสื่อถึงเป็นปัญหานะคะเพราะว่าไพ่แนวแถวเดียวกันเนี่ยจะมีไพ่ The High Priestess ออกมาเนี่ยก็ระวังการเผลอใจนะคะถ้าใครที่มีครอบครัวอยู่นะคะ อ่าก็อย่าเผลอใจไปชอบใครนอกจากคู่ของตัวเองนะคะก็ หรือถ้ามีชอบนะคะก็ต้องอยู่ใน ขอบเขตนะคะ ก็แล้วกันนะคะก็ลองดูนะคะว่า ควรจะทำตัวยังไงคิดว่าชาว ราศีกรกฎก็ต้องรู้ตัวเองดีค่ะว่าครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณอยู่แล้วเพราะเป็นไพ่สิบถ้วยแสดงว่ายังไงซะครอบครัวก็มาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องใครที่โสดอยู่นะคะก็มีเกณฑ์เรื่องเอ่อ ความรักดีๆเข้ามาได้เหมือนกันนะคะตั้งแต่เดือนมกรากุมภานะคะสองเดือนนี้ชาว ราศีกรกฎจะมีเรื่องของความรักเข้ามานะคะได้คบหากันดูใจกันนะคะอย่างแน่นอนนะคะ ถ้า ใครที่คบหากันอยู่ถ้าไปไม่ถึงขั้นแต่งงานนะแค่ดูใจกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจอาจจะมีช่วงที่ ละหองละแหงกันบ้างความไม่ลงรอยกันบ้างก็มีนะคะหนึ่งดาบบวก The High Priestess เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อให้เอาใจใส่กันมากๆดูแลกันถนอมน้ำจิตน้ำใจกันก็น่าจะไปต่อได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักอิสระของชาว ราศีกรกฎนี้มีค่อนข้างสูงก็คือไพ่ The Fool นะคะเพราะฉะนั้น ถ้ายังไงเราก็ต้องรู้เราค่ะว่า คู่ครองหรือคนรักของเรานะคะสำหรับคนที่รักกันนะ ว่าถ้าเขารักอิสระเราก็อย่าไปจู้จี้จุกจิกอะไรเขามากก็แล้วกันนะคะ พูดถึงเรื่อง การเงินของชาวราศีกรกฎในปีนี้มีไพ่เก้าเหรียญนะคะถือว่าการเงินดีนะคะ การเงินดีมีเกณฑ์ที่จะซื้ออที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์ได้เหมือนกันนะคะ นะคะเพราะว่าสิบถ้วยก็สื่อถึงบ้านได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่ดีก็จะมีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์อ่านะคะกุมภาพันธ์ มีนาคมนะคะในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะของชาวราศีกรกฎนะคะถ้าด้านสุขภาพถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะอาจจะมีบ้างที่ปวดเมื่อยนะคะ เข่าขาทั่วๆไปไม่ได้ถือว่ามีโรค ร้ายแรงอะไรนะคะเพราะว่า มีไพ่ที่ดีก็คือไพ่พระสังฆราชและก็ไพ่ ราชินีพระจันทร์ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ นักบวชหญิงนะคะแล้วก็เป็นไพ่คุ้มครองดวงชะตาอยู่นี่ก็ ถือว่าปลอดภัยนะคะแต่ถ้าใครคิดจะเดินทางไปต่างประเทศก็ มี ไพ่ที่สื่อถึงการเดินทางอยู่ก็คือไพ่เดอะฟูลนะคะถือว่า ถ้าคิดจะไปเดินทางไปต่างประเทศก็ไปทำเรื่อง วีซ่าได้เลยถือว่าผ่านนะคุณจะได้เดินทางอยู่ประมาณ กุมภาแล้วก็เดือนมิถุนายนนะคะในแง่การเดินทางต่างประเทศนะคะ ค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ของชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ